น่ารักเหมือน ก็เหมือนไทยอะเออปักครีมหน้าปักครีมหน้ามาปักครีมหน้าเลย
ขายของด้วยเนาะคุย
เออ
คุยด้วย
คล้ายๆคล้ายๆไทยแหละเหมือนกันแม่ก็พูด ใช้นิ่มๆอ่อนๆพ่อก็พูดเรื่อยๆอาครีมหน้าเป็นวิตามินส่งบำรุงหน้าทาก่อนนอนนะทุกคนทาก่อนนอนได้เลยนะทาก่อนนอนได้เลยนะคะ เพราะได้ลูกสาวเพิ่มใช้
หนูไม่รู้จักไง
เอาจริงป่ะคือไทยอ่ะ จะ ช่วยหนูตั้งแต่ตอนที่หนูยังไม่ได้ให้น้องมาทำกับหนูนะ ช่วยในที่นี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว จะเริ่มงานละ
เริ่มละเริ่ม
ในถือในหมายถึงว่าแบบ
เริ่ม
เออแบบว่า คือก่อนก่อนหน้านี้ ใช่ป่ะก่อนหน้านี้ คือไทยอะก็หยิบจับอะเข้าใจคำว่าหยิบจับอะ แต่ก็ไม่ได้คือคือ ไม่ได้คนเสนอหน้าที่จะทำอะไรคนเดียวอะแต่คือ ไทยก็ไปช่วยเรื่อยอะช่วยทุกคนเออช่วยทุกคนอะอย่างแนทอย่างนุอย่างอะไรนางก็เดินตุตะตุตะของนางไปตะแบตตะแตะของนางไปบนโรงลิเกอะไรอย่างเงี้ยใครนางหยิบจับช่วยนั่นช่วยนี่อะไรอย่างเงี้ย
ช่วย
อืม คือไม่ได้แบบว่า แบบไม่ได้เป็นคนโอ้ขอบคุณพี่การการครับเดินตุตาใช่ คือไม่ได้เป็นคนที่เสนอหน้าว่าเอาไม่โนฉันจะพี่คะหนูขอทำอันเนี้ยไม่เคยไม่เคย ไม่เคยไงเราก็เลยมองว่าเออน้องว่า เหมือน น้องเป็นกระเทยที่น้องเป็น
โอเค
<laughs> แล้วเป็นกระเทยที่ตัวเล็กตัวน้อยอะทำตัวแบบตัวเล็กตัวน้อยนะ
ถ้าแม่
อืม
จะพูดกับหนูในไลฟ์แบบนี้
ไม่ต้อง
ก็ก็ทำอะไรกัน
ก็ไม่ต้องคุยกัน
ไม่ต้องมาเล่นกัน
จริง อย่างไอ้น้ำอย่างไอ้น้ำเนี่ยไอ้น้ำเชนอย่างเงี้ยไอ้น้ำนี่ก็จะเดินช่วย ก็จะ feel ไหมคือแบบก็จะเดินช่วย ใช่ค่ะใช่ใช่คือถ้า ตัวเองก็ก็โชว์นะท้ายมันก็โชว์แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็จะเดินถือกระเป๋าของเธอไปนางแบบเดินตุตะตุตะไปแล้วก็หยุดแล้วก็มองว่าเอ๊ะมีอะไรให้เราช่วยไหมอะไรแบบนี้อ่ะเข้าใจปะ เออเป็นเป็น feel นั้นอะเป็น feel แบบ เป็น feel แบบเอ๊ะพี่เขามีอะไรให้เราช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนกดได้นะระหว่างที่คุยกัน สี่พันสามร้อย คนสวัสดีค่ะ เออแล้วเราก็ใช้แล้วเราก็เล็งเห็นว่าน้องอะมันไม่เม็ด เอาแล้ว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 คำนี้มาแล้ว
ไม่เม็ดไม่เม็ด
ไม่เม็ด
คือน้อง
ลูกกระเทย
อืม
น้องมันเป็นเออมันเป็นคนมีน้ำใจใช่คือคือคนที่มีน้ำใจอ่ะเราจะมองได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
รู้เลยกันเลยเดียว
หนูมองว่าอะถ้าพูดกันตรงๆคือ เห็นว่าอุ้ยพี่นุ่นผลประโยชน์กูเดินเข้าไปช่วยเขาคนเดียวคนอื่นกูก็ไม่ต้องกูก็จะน่ารักแต่กับเขา นึกออกปะ เพราะกูได้จากการติดตามแน่นอนแต่ไม่ ท้ายมันเป็นอย่างเงี้ยมาตั้งแต่วันแรกที่เราเห็นคนคนนี้นะคือเห็นเด็กคนนี้เราก็มองว่า เออน้องเป็นกระเทยแต่ว่าน้องก็ <laughs> น้องก็ช่วยอะไรเงี้ยคือน้องก็ช่วยทุกคนช่วยออย หนูแนท
เราเป็นกระเทย
กติก ใครล่ะใครที่ที่ต้องการแบบความช่วยเหลือตอนนั้นอะตอนที่แบบนางก็ไม่ได้รอให้ใครเอ่ยหรอกนางก็เดินไปแล้วก็แบบ ช่วยหยิบเลยจับจับเลยนึกออกปะ จับเลยโดยที่ไม่ต้องตั้งกล้องอะ เข้าใจยัง เข้าใจที่พี่พูดป่ะ
จับเลยเข้าใจ
ไม่ต้องเขินนะ
คือเออ
นั่งชมกันไม่ต้องเขินนะ
จับเลยโดยที่ไม่ต้องเตรียมอ่ะ
เหมือนแบบมองหน้ากันเห็นก็เดิน
เออเดินเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันว่างอ่ะ
คือ เออแต่นางอะแต่นางเป็นคนอย่างงี้เออจริงๆ
เหมือน เหมือนคอยสังเกตคนว่าใครต้องการ
จริงๆมันเป็นคนสังเกตขนาดมันนั่งกับพี่นะ
อืม
เอาละคนเริ่มจะพันผ้าหรืออะไรสักอย่างอ่ะนางลุกแล้ว
มาละ
เออ
ต้องมีเสียงด้วย
ก็มีเสียงอีกแหละ
แล้วก็ไปช่วยอ่าใช่ซึ่งซึ่งพอพอได้มาอยู่
วิอันนี้ก็ปิ้งเหมือน
อ่าพอได้มาอยู่
เหมือน
เอออ่ะ
พอได้ จริงพอได้มาอยู่ก็ก็เห็นว่าเออจริงๆแล้วน้องมาเป็นคนแต่งตัวเราเก็บของให้เราก็จริงแต่ก็ไม่ได้ละทิ้งว่าจะต้องมีน้ำใจกับทุกคนทุกวันนี้ไทยก็ยังช่วยทุกคนเหมือนเดิม เข้าใจ feel ปะ
ถึงแม้จะลุกยากขึ้นกว่าเดิมก็ตาม
ถึงแม้จะลุกยากเพราะว่าบางทีกินเออว่าอะไรแบบแบบ อย่างเงี้ย อ่า
อุ้ย
นี่เลย
อ่าใช่ใช่เพราะว่านางนั่งข้างหลังเราไง น้องนั่งข้างหลังเราไงบางทีเราจะมองผ่านกระจกไปอ่ะละอ่ะละเขาจะช่วยแล้วเขาจะลุกไปแล้ว ขนาดล่าสุดอะที่ไป แต่เราก็เลยไม่แปลกใจพอแบบเห็นพ่อเห็นแม่อะไรเงี้ยเราก็ไม่แปลกใจคือเห็นแม่เห็นมาพักหนึ่งแหละ
อืม
แม่ก็จะแบบว่าไม่ต้องบอกแม่นะเอาอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แล้วก็ไม่ได้มีความแบบว่า แม่เขาไม่ได้มีความมั่นใจถึงขนาดกับว่า แม่ทำอันนี้อร่อย
อืมอืม
แม่ทำอร่อยแม่จะทำให้กินไม่ใช่
อืม
เราเอ่ยไป แล้วเขาบอกว่าโอ้กลัวกินไม่อร่อยอะสิอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อืมอืม
ขนาดล่าสุดที่งานไหว้ครูลพบุรีอ่ะ คือน้องปอนเนี่ยเขาไม่ได้มา จะมาน้องปอนเขาไม่ได้มาเขาก็ เขาก็ช่วยทั้งแนท ทั้งพี่ ใช่ปะ คือแนทก็ออกเยอะพี่ก็ออกเยอะวันนั้นที่เล่นมงกุฎเฉลยอ่ะ ไหว้ครูเลย ตาเอ่อตัวเองอ่ะอยู่ตรงที่แนทนะแล้วก็ใส่ใส่อะไรไม่รู้อ่ะใส่อีตรงบ่าอะไรเนี่ยมั้งใส่อยู่แต่ตามองพี่ มือแล้วก็ใส่ <laughs> เชื่อปะ
นึกภาพออก
เออแบบเหมือนพะวงไปหมดว่าเอ๊ะคนจะจะทันไหมอะไรอืม แต่เราก็สังเกตเหมือนว่าตรงที่ที่แบบเวลาที่ทำอะไรให้ใครแล้วน้องมันไม่ตั้งกล้องนี่แหละ มันก็โอเค
ถึงแม้ใครจะเป็นน้องต้น
คือมันไม่ได้มาแบบมาตั้งกล้องว่าเฮ้ยฉันทำเออฉัน
อุ้ย ฉันจะไปช่วยคนนี้ละ
ตั้งก่อน
เออ ฉันทำให้ พี่นุ่นนะฉันทำให้พี่นุนะฉันทำให้ ฉันทำให้แนทนะฉันทำให้พี่ออยนะแต่ คือมันไปแล้วมันก็ได้ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยถึงนะตอนนี้ไทยจะมาเป็นคนแต่งตัวหรือเป็นคนติดตามหนูอยู่กับหนูนะแต่นางก็ไม่ได้ละทิ้งว่า ว้าวฉันฉันอยู่กับพี่นุ่นอะฉันไม่จำเป็นต้องแตะใครก็ได้ คือไม่ใช่แบบนี้ นะสำหรับไทยนะเรามองมาตั้งแต่แรกมองมาพักหนึ่งมั้งน้องไทยพี่มองไทยมาพักหนึ่งเลยที่พูดกับไทยบอกว่า มองมาเยอะมองมามากมองมาแบบว่าจนแบบเอ้ยทำไมแบบว่า แต่ตอนนั้น feel ตอนนั้นเรามองว่าไทยอาจจะช่วยด้วยความที่รู้จัก
อืม
แต่นี้ไม่รู้จักก็ช่วย ก็ไม่ได้รู้จักพี่นะ
อืม
หมายถึงอะไม่รู้จักแต่แค่แบบ
ไม่รู้จัก ไม่สนิทหรอก
แบบอะไร
แรกอะเนาะ
อืม
เออ
แต่แบบ feel ว่ากระเทยอยากสับหน้า
อืม
กระเทยอยาก
ใช่ค่ะ
อยากจับหน้าคน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คนดังอ่ะ เขาอยากเลย่
ใช
เอาเราเอ่อฟองน้ำไปตบหน้าเขาสักทีก็คือภูมิใจแล้ว
เออ
ไลฟ์สดอยู่
ขอนิดนึง
ฟังนะไทยไลฟ์สดอยู่ ถ้าพี่บอกว่าไทยตั้งนี่ก็ได้จะต้องทำอะไรให้เราโดยที่เราไม่โป๊ไม่อะไรถึงจะยอมตั้งนะแต่
โอเค
ถ้าถือไว้อะ ถ้าถือไว้เนี่ย ก็ไม่มาตั้งหน้าพี่นึกออกปะ
อืม
ไปตั้งตรงที่ตัวเองตั้งข้างหลังอะข้างหลังพี่น่ะข้างหลังนู้นเนี่ยแล้วก็ไปตั้งแหงนขึ้นแบบนี้ <laughs> ไปตั้งแหงน
เงี้ย
แหงนขึ้นไปนี้ให้คนมองไปได้
เพดาน
แบบนี้ ใช่ค่ะ เรียกแค่อย่างคะ นุ่นว่าไง ก็รีวิวอะไรที่ผมมองว่าอะไรถ้าอะไรที่สิ่งดีๆที่เขาทำสิ่งดีๆที่เขาทำมาเขาก็ต้องควรที่จะได้รับสิ่งดีๆกลับไปไงทุกคนหนูมองอย่างนี้ เพราะว่าผลของการกระทำมันมีเสมอถ้าณวันนี้ไทยแบบ รู้สึกแบบ รู้สึกแบบว่าถ้าเธอรู้สึกแบบว่า เออฉันไม่โอเคนึกออกปะ ฉันไม่โอเค ก็น่าจะเป็นมา ตั้งแต่แรกที่เรารู้สึกจับสังเกตคนนี้ใช่ นึกออกปะแต่ว่าอืมเราก็ลองนะเราก็ลองว่าเออถ้าไทยอยู่กับเรา แล้วจะปฏิบัติกับคนอื่นเหมือนเดิมไหมวะ เพราะหนูมองว่าหนึ่งน้ำใจมันสำคัญในเมื่อเรามีมาแล้วเป็นพื้นฐานของเรามาอยู่แล้วเราก็ไม่อยากให้ตรงเนี้ย มันหายไปนึกออกไหม อืม ทำทำไป นู่นนี่นั่น คางเป็นอะไร มดกัดค่ะเลยเอามาเอามาไอ้นี่ดามไว้ค่ะ
หมด แพ้โมค่ะ
แพ้หมดค่ะมันกัดหลายตัวมันรุมกัด
เอออย่างนั้นตอนเนี้ย อ่าถ้าอย่างน้ำเชน มันก็พร้อมที่จะแบบ
โอ้ยพี่นางก็พร้อมที่จะช่วย
คือวิ่งมาเลยน้ำอ่ะ ไม่ได้สนิทกับแนทด้วยนะน้ำอ่ะเป็นคนแต่งตัวเป็นเพื่อนนุ
ลุกเลย
แต่ลุกลุกเพื่อที่จะไป
วันนั้นเหมือนกับมงกุฎเฉลยอ่ะที่หนูช่วยพี่นุ่นอยู่อ่ะแล้วแบบ
ไปช่วย อืม ใช่
ไม่ไม่เหมือนแบบว่าพี่แนทไม่มีใครที่จะหยิบเสื้อแล้วเขารีบไงแล้วหนูก็คือแบบมือยังจับอันนี้อยู่อ่ะ
อืมอืม
อืม
พี่นางก็วิ่งขึ้นมา
อ๋อ
ไอ้น้ำก็
เลย แบบเร็วเลยอ่ะ
อืม
ก็ก็คือช่วย
ชาร์จเลย
หนูช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูพี่หนู บางทีบางครั้งคนมัน น้ำอ่ะมันจะไม่ได้เดินไปไหน
ใช่พอพี่นางเข้ามาเขาเก็บเงินละ
อืม
เออมันไม่ได้ไม่ได้เดินไปไหนแต่ถ้ามันเหลือบตามมา
เห็นอะ
เดี๋ยวไป
เห็นปุ๊บ
แป๊บเดียวอะ
เห็น
มันลุกขึ้นมาเลยว่า
ลุกเลย
อืม
ถอดไหมพี่ใส่ไหมหรืออะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้
อืม
แต่ตรงโซนนู้นพี่นางก็ช่วยหมดละ
ใช่
โซนนู้นอะของหนูจะช่วยโซนเนี้ย
เออตัวนั้นอ่ะ
อืม
อันนี้เสียงน้องดีมค่ะ เสียงน้องดีม ดีมนี่ก็ เลิศคือด้วยนิสัยอะคล้ายๆกันหมดเลย คืออย่างแรกเลยหนูชอบตรงที่ว่าหนึ่งน้องๆอะน้ำใจมันมันมันเป็นเลิศ เข้าใจ feel ปะ คือณวันนี้มันไม่ต้องมานั่งเป็นเพื่อนหนูก็ได้นะ <laughs> มันกลับบ้านไปใช้ชีวิตของมันก็ได้นะทุกคนแต่ อย่างไอดีมเนี้ยอ่ะก็มานั่งไทยก็มาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ
ที่บ้านมันเหงา ที่บ้านอยู่บ้านคุยกับใครคุยกับพ่อแม่ไหมกะ
อืม
ก็คือคุยเรื่องแหละย้อนอดีตไง <laughs> ก็ให้พ่อกับแม่พักผ่อน
อืม